สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่นายายเมงนะคะ ใช่ไหมคะยายเมง นี่นายายเมงค่ะสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
ยายพามาเที่ยวนานะคะ คุณผู้ชม
มาเที่ยวนาหกเลย
ค่ะ หกเลยพะนะค่ะ คุณผู้ชม
ดูไม่ได้
แกบอกว่าไม่มีคนทำความสะอาดนะคะนี่
โอ้ ย
นี่ที่ไว้
ดูไม่ได้
ไว้ฟางเนาะฟางดูไม่ได้พะนะค่ะ ก็นี่คือเถียงนานะคะเถียงนาแล้วก็ที่ไว้วัวนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือนาของป้านะคะ พี่สาวของยายเมงนะคะ ก็ติดกันนะคะ เวลาเขาเอาวัวไว้ตรงนี้นะคะ ก็นอนตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้มาร์ติน very good
โอ้ย
น่าเขานะคะเขาตัดให้แล้วเห็นว่านั่น cut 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 ค่ะเรามาวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเป้าหมายของเราน้องสาวนะคะ เอากำลังเอา compost นะคะ ไปใส่ข้าวนะคะ คือเอาปุ๋ยนั่นแหละ ทีนี้เราจะไปได้สับหน่อไม้เอาเขาทำความสะอาดก่อนเขาทำความสะอาดก่อน You not carry your shirt. Your shirt don't need to carry. Give me your shirt มา
Oh, she needs some
Oh, put down, put down. Go to help her.
สองคนสองคน
You alone. <coughs> คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พาลูกเขยฝรั่งมาทำนานะคะ
สองคน
โอเค
จับตรงนี้มาตินจับตรงนี้
Yeah.
You help her there carry down, okay?
มาจับตรงนี้มาเตียนจับตรงนี้ไว้
She want you.
No, no จับตรงนี้เดี๋ยว no จับตรงนี้ไว้
คุณผู้ชมคะตอนเป็นเด็กพวกเราก็มาทำนาที่นี่เนี่ย เวลาเกี่ยวข้าวก็นอนนาคุณผู้ชม
ถอย
สนุกสนุก
ถอยถอยถอยมาเตียนโอเค
ในหนองมีปลาไหมอย่าไปหาเล่าเคนไปคุณออกไอ้ได้ออกกำลังกายไป You help her ปะ two people, two people.
จะมาจม
Go, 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 go.
ผู้ต้องเฮ็ดเวียกบ่เซาอย่าเสียมาหาจมยังจังซี่
โอ้ยยายบอกว่าโรคพัฒนา You walk follow her over there. Have a look how beautiful rice, okay? คุณผู้ชมคะตอนนี้เราลงไปดูข้าวก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยมาสับหน่อไม้ ดูจุ๊บจุ๊บคุณผู้ชมดูน้ำแสง <laughs> น้ำแข็งค่ะใส <laughs> มันร้อน จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้กินแล้วค่ะ ก็ ไม่อยากจะกินวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อันนี้คือนาโนนขึ้นมาหน่อยนะคะคุณผู้ชม เป็นหน้าตาแบบนี้แหละ ก็ฝนก็ไม่ตกมาประมาณเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ แต่ดินก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่นะคะ ค่ะ ทีนี้มาตรงนี้ อันนี้คือนาหวานคุณผู้ชม อันนี้คือถอนกล้า ถอนกล้า ถอนกล้า แป๊บนึงนะ ต้องปิดก่อนนะเขาเปิดเพลง